สวัสดีพี่น้องปองปลาสุูุสุข้นวันอี้ชีพานพี่น้องกันทุกคนไปซื้อดอกไม้ซื้อดอกไม้คุณยายได้พี่น้องนะ่าไปซื้อกันมสวยกสสวย 100 рублей. 100 рублей, да. Да. А это еще не раскрылись. видим в бутонах. Это в Это только начинает раскрываться. Что у вас устраивает Вот это. Вот это, да? пожалуйста. И такое еще? Вот это. Вот это. 200 рублей, да? 200 рублей, да. Вот видите, они какие будут, вот раскрываются, вот как это. Ага. Понимаете? Это 200 рублей. Это для тебя. Да не надо, спасибо. Да, да. Спасибо. Пожалуйста, спасибо. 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 До свидания. До свидания. До свидания. ดอกไม้สวยไหมท่านผู้ชมอันนี้อันนี้ซื้อคุณยายเขาบอกว่าเคล็ดลับของการทําบุญที่ประเทศรัเสเซียคือซื้อดอกไม้กับคนแก่คนสูงอายุแต่นี่อันซื้อช่อละร้อยนะร้อยรูเพื่อถ้ากับ40บาทบ้านเราแต่ว่าให้แกไป300ถ้าแกบอกไม่เอาส่วนที่เกินแกบอกเอาไปเถอะเนี่ยนนให้ดูคุณยายโอเค Bye bye.